ขอให้โชคดีนะ Conor Gallagher อย่างที่เราได้ทราบกันแล้วว่า Conor Gallagher กำลังจะย้ายทีมไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้อยากเสียกาลาเกอร์ไปหรอก ให้ทำความเข้าใจว่ามันคือวิถีของฟุตบอลครับ มีคนมาก็ต้องมีคนจากไป แม้ว่าเขาจะทำได้ดีกับเชลซีขนาดไหน ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนอยู่แล้ว เขาก็ต้องเลือกทางที่ดีสุดให้กับตนเอง ความผูกพันมันไม่ได้การันตีว่าคนคนนั้นจะอยู่ตลอดไป ยังไงสักวันเขาก็ต้องไปอยู่ดี เด็กชายในคอบแฮมในวันนั้นกลายเป็นกัปตันเชลซีในวันนี้ ในวัยเพียง 23 ปีได้เป็นกัปตันให้กับทีมที่ตัวเองเล่นมาตั้งแต่เด็ก ผมคิดว่ามัน success กับ Conor Gallagher แล้ว กับผลงานฤดูกาลที่แล้ว ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมสำหรับ Conor Gallagher และเป็นปีที่ดีที่สุดกับเชลซีเลยก็ว่าได้ เขาเล่นได้ดีกับเชลซี เขาเต็มที่กับเชลซี เขาแสดงออกแล้วว่าเขารักเชลซีขนาดไหน การอยู่เชลซีต่อมันไม่ได้การันตีว่าเขาจะเล่นอย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้าย้ายไปแอตเลติโกมาดริดเขาจะมีพื้นที่ได้ลงอย่างแน่นอน ขอบคุณที่คุณเต็มที่กับเชลซีมาอย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำให้เชลซี ครั้งหนึ่งคุณได้เป็นกัปตันในทีมเชลซี จงจดจำหมายเลข 23 คนนี้ของเชลซีไว้ ไม่แน่เขาอาจจะได้กลับมาเชลซีในอนาคตก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะ Conor Gallagher ครั้งหนึ่งคุณเคยเป็นสีน้ำเงิน และคุณจะเป็นสีน้ำเงินอย่างนั้นตลอดไป ปิดท้ายด้วยภาพตั้งแต่สมัย Conor Gallagher อยู่กับเชลซีสมัยเด็กๆ จนถึงฤดูกาลปัจจุบัน คุณยังจำเด็กคนนี้ได้หรือเปล่า ตอนนี้เขาเป็นกัปตันเชลซีแล้วนะ มาร่วมส่งลา Conor Gallagher ไปด้วยกันใต้คลิปนี้ครับ
Change, but your love still remains. And I just wanna say thank you, thank you, thank you, thank you. You are faithful, God, and you're always for me. And I just wanna say thank you, thank you, thank you, thank you. All my praise is yours, I give you glory.